อาหารมื้อแรกเอาข้าวบดราดนมแม่ใช้นมสต๊อกได้ไหมคะตื่นเต้นค่ะแม่โบแนะนำหน่อย
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
5 เดือน 12 วันนะคะน้ำหนัก7กิโลนะอาหารมื้อแรกของน้องต้องทำข้าวบดราดนมแม่ใช้นมสต๊อกได้ไหมคะตื่นเต้นกับการทำกับข้าวให้น้องมากเลยค่ะแม่โบโอเคอันดับแรกนะคะเราประเมินความพร้อมลูกก่อนที่เราค่ะจะเริ่มกินข้าวอย่างที่แม่โบเคยไลฟ์นะคะบอกว่าการเริ่มกินข้าวนะคะตามวัยคือจะต้องดูความพร้อมของลูกก็คือว่าลูกนะคะมีอายุ4เดือนแล้วนะคะแล้วก็มีความพร้อมหมดนั่งได้นะคะคอชั้นตั้งตรงแข็งลูกคอไม่อ่อนดอกแดกไปมานะคะแล้วก็มีความที่เวลาที่เราอะค่ะ ป้อนนมนะคะเข้าไปโดยการใช้ช้อนตักหรือว่าลองป้อนข้าวนะคะใช้ช้อนตักปุ๊บลูกมีความที่ตวัดข้าวนะคะแล้วก็กลืนเข้าไปลูกไม่ได้เอาลิ้นนะคะห่อแล้วก็ดุนๆออกมาถ้าในกรณีแบบนี้บ่งบอกว่าลูกของเรานะคะมีความพร้อมที่จะเริ่มกินข้าวตามวัยแล้วนะคะทีนี้มื้อแรกของน้องนะคะเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าคือในส่วนของถ้าเป็นสมัยอดีตแต่ก่อนเลยนะคะตอนที่แม่โบค่ะเพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะคะแล้วก็เป็นแบบ เพิ่งเรียนจบใหม่ๆเพิ่งเป็นพยาบาลใหม่ๆอ้อๆเลยนะคะเนาะเราก็จะมีในส่วนของการ test นะคะ test อาหารเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมีการ step เป็นข้าวราดนมแม่แล้วก็ค่อยๆเป็น step อันนั้นค่อยๆเป็น step อันนี้นะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยค่ะอัปเดตณปัจจุบันเนี้ยค่ะคือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของWHO นะคะองค์การอนามัยโลกนะคะกรมอนามัยอะไรใดๆนะคะคือเราค่ะไม่ได้มีในส่วนของการ test อาหารแล้วยกเว้นลูกของคุณแม่แพ้ ยกเว้นคือแพ้นี่คือหมายถึงว่าคุณหมอสั่งเลยนะหมายถึงว่าคุณแม่ค่ะเจอแล้วว่าลูกของตัวเองค่ะแพ้อาหารผ่านทางน้ำนมแม่แล้วก็รักษากันอยู่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คุณหมอก็คือกวดขันตลอดติดตามดูตลอดถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่นะคะได้รับการติดตามกวดขันจากคุณหมอคุณแม่ก็คือต้อง test นะคะอาหารตามที่คุณหมอแนะนำในกรณีที่แพ้นะแต่ถ้าสมมุติว่า no ไม่เคยแบบแพ้อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเนาะในส่วนของตรงนี้เองนะคะ ไม่ได้พูดขี้โม้คุณลองเปิดนะคะเล่มในส่วนของเล่มสีเหลืองนี้ดูก็ได้เขาก็ไม่ได้พูดในเรื่องของ step ของการที่มาเริ่ม test อาหารนะคะนึกออกไหมเขาก็ test เขาก็เขียนไปเลยว่าเอ้ยจะต้องกินอะไรอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าลูกของคุณแม่ไม่แพ้นะคุณแม่สามารถที่จะเริ่มให้ลูกกินข้าวให้ครบถ้วนทั้ง5หมู่ได้เลยนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่ในส่วนของข้าวข้าวสวยข้าวสาลีเอามาต้มบดก็ได้นะคะแล้วก็ไข่นะคะไข่เนี่ยจะเป็นไข่ขาวก่อนก็ได้หรือว่าจะเป็นทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงก็ได้ครึ่งฟองอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ผักก็เป็นตำลึงก็ได้หรือผักบุ้งอะไรก็ได้นะคะจากนั้นก็ทำน้ำสต๊อกนะคะหรือว่าน้ำต้มกระดูกหมูกระดูกไก่อะไรก็ได้นะคะต้มให้เดือดนะคะจากนั้นใช้เกลือนะคะหย่อนลงไปใช้เกลือหย่อนลงไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ลูกได้แบบโซเดียมหรือว่าให้ลูกกินเค็มนะแต่ว่าเราอะค่ะเกลือเนี่ยมันจะมีผลนะคะก็คือว่ามันจะไปทำให้ สร้างในส่วนของสมองในส่วนของการสร้างไอ้พาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะมันก็คือเอาง่ายๆคือป้องกันโรคเอ๋อของลูกคุณแม่เราหย่อนเกลือลงไปเพื่อให้ลูกของคุณแม่นะคะได้รับในส่วนของฮอร์โมนไอ้ตรงนี้นะคะป้องกันโรคเอ๋อนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะพอเราทำเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วนะคะบด แม่โบแนะนำว่าคุณแม่ควรจะใช้วิธีการบดมากกว่าการปั่นวัตถุประสงค์ก็คือว่าเราต้องการที่จะฝึกในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของการเคี้ยวของลูกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณแม่บดนะคะให้ได้ texture แบบโจ๊กนะคะพอแม่บดเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันนะคะก็แล้วแต่ว่าพื้นบ้านของคุณแม่นะคะหาซื้ออะไรได้ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าน้ำมัน งาอะไรของคุณแม่นะคะที่มันเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพนะคะน้ำมันรำข้าวนะคะคุณแม่เทใส่เข้าไปประมาณครึ่งถึง1ช้อนครึ่งถึง1ช้อนชาถ้าลูกตัวอ้วนก็ใส่ครึ่งหนึ่งถ้าลูกตัวจ่อยก็ใส่1ช้อนนะคะเนาะบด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 นะคะแล้วก็ป้อนแล้วปริมาณอาหารนะคะควรที่จะได้ต่อมื้อเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเริ่มเทสแรกๆนะคะเราก็ไม่ต้องให้กินเยอะก็ได้นะคะเพื่อที่แบบลองให้ลูกเรียนรู้ก่อนว่าโอเคการกินมันเป็นแบบนี้นะลูกนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกเริ่มยอมเริ่มกินนะคะคุณแม่ก็คือปรับเพิ่มปริมาณอาหารนะคะให้ได้อยู่ที่ประมาณสัก4-5 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ถ้าแบบเต็มมื้อเลยให้ได้อยู่ที่ประมาณสัก5ถึงประมาณ8ช้อนโต๊ะนะคะเนาะแบบนี้นะคะอันนี้คือการกินอาหารที่แบบว่าถูกต้องครบถ้วนเพราะอะไรจริงๆอะค่ะคือเราซีเรียสมากเลยนะเด็กซีดเราไม่อยากให้ลูกซีดเพราะอะไรคือ เรื่องการซีดเนี่ยมันส่งผลต่อระดับสติปัญญาการเรียนรู้พัฒนาการของเด็กนู่นนี่นั่นซึ่งจริงๆอะวัตถุประสงค์ของการที่จะให้ลูกอะกินข้าวนั่นก็เป็นเพราะว่าคือลูกอะต้องโตเนาะแล้วคือสิ่งหนึ่งอะที่ลูกจะต้องได้รับมากที่สุดนั่นก็คือธาตุเหล็ก ซึ่งในนมแม่หรือว่าในนมผงและก็ในตัวเด็กเองค่ะเขาได้รับธาตุเหล็กออกมาแล้วนะคะตั้งแต่ที่อยู่ในท้องของคุณแม่ทีนี้พอคลอดออกมาปุ๊บธาตุเหล็กค่ะก็จะมีการถูกใช้ถูกใช้ถูกใช้ไปนึกออกปะทีนี้พอลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณ6เดือนนะคะธาตุเหล็กที่สะสมมาค่ะมันก็จะเริ่มลดน้อยลงทีนี้เราก็เลยต้องหาสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นในนมแม่มีนะในนมผงมีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอเพราะลูกเราโตเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยจะต้องกินอาหารที่มันมีธาตุเหล็กนะคะอะไรบ้างที่มีธาตุเหล็กก็ยกตัวอย่างเช่นข้าวมีธาตุเหล็กเนาะแล้วก็ประเภทเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ก็อย่างเช่นหมู ไก่ ตับไข่อะไรพวกนี้นะคะที่มันมีธาตุเหล็กนะคะเนื้อธาตุเหล็กในเนื้อสัตว์มันจะมากกว่าผักนะคะเพราะฉะนั้นคือพยายามกินให้ลูกได้ธาตุเหล็กนะคะเนาะอะไรประมาณนี้โอเคไหมประมาณนี้นะคะเนาะและทีนี้ถ้าคุณแม่กังวลกลัวว่าเฮ้ยลูกฉันจะแพ้ไหมทั้งที่ว่าลูกฉันแบบเกิดมายังไม่เคยกินอะไรเลยเพราะฉะนั้นคือแม่โบถึงบอกคุณแม่ไงว่าเวลาที่เริ่มกินข้าวให้เริ่มตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเที่ยงนะคะช่วงสายๆนะคะเพื่อที่จะได้สังเกตอาการลูกนะคะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าลูกเรากินอาหารแล้วแบบเฮ้ยแพ้หรือเปล่านะคะอาการฟ้องนะคะเวลาที่เราอ่ะกินอะไรแล้วมันร่างกายมันมีความแพ้มันจะฉับพลันเลยในทันทีทันใดนะคะ30นาทีคือ ขึ้นมาเลยก็มีนะคะหรือว่าบางคนคือ2-3 ชั่วโมงจะมีอาการคือปากเจอนะคะปากเบินมาเลยนะคะเนาะแล้วก็อ้วกแตกอ้วกพุ่งอะไรแบบนี้นะคะเนาะอันนี้คือแบบแพ้ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะก็ให้รีบไปหาคุณหมอนะคะบุคลากรทางการแพทย์ใกล้บ้านเพื่อช่วยประเมินว่าเอ๊ะลูกแพ้หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะเนาะหรือว่าบางคนก็ไม่ได้แพ้ทันทีทันใดณเวลานั้นนะคะก็อาจจะแพ้แบบ10-12 ชั่วโมงผ่านมาแล้วถึงมีอาการอะไรแบบนี้ก็สามารถเจอได้แล้วก็เวลาที่เรากินนะคะเนาะเราพยายามโน้ตไว้ด้วยค่ะโน้ตไว้ด้วยว่าเอ๊ะมื้อเนี้ยเรากินอะไรยกตัวอย่างเช่นไข่เอาวันนี้โปรตีนเรานะเป็นไข่แล้วก็โน้ตไปไข่เอ๊ะวันนี้ผักเราเป็นตำลึงนะเราก็โน้ตไปโน้ตไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราอ่ะก็จะให้ลูกกินนะคะเน้นไม่ให้กินเดิมๆซ้ำๆไม่ให้กินเดิมๆซ้ำๆแล้วก็ไม่ให้งดโดยที่ไม่รู้ว่าแพ้นะคะหมายถึงว่าอย่างไรการที่เรากินเดิมๆซ้ำๆร่างกายมันก็จะจดจำจดจำจดจำนะคะเวลาที่เราไปเปลี่ยนไปกินอาหารสิ่งที่มันใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้ลูกเราค่ะแพ้นึกออกปะกับอีกอันนึงก็คือว่าไปงดโดยที่ ไม่รู้แหละว่าใครบอกให้งดนะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่อยู่ๆคือไปงดเองเพราะกลัวลูกแพ้ในกรณีนี้นะคะก็อย่าไปงดถ้าลูกเราไม่ได้ถูกระบุว่าแพ้นึกออกไหมคะเพราะการที่เรายิ่งเลี่ยงยิ่งไม่กินนะคะมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายมันมีความรู้สึกว่าไม่เคยเจอสิ่งนี้เลยแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีมาให้ลูกกินอะไรแบบนี้นะคะก็จะทำให้ลูกเรานะคะแพ้อาหารชนิดนั้นๆจริงๆก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็พยายามกินให้หลากหลายนะคะแล้วก็ให้มันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเพื่อที่เราจะฝึกให้ลูกนะคะเป็นเด็กที่กินง่ายในอนาคตนั่นเองนะคะ